สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ยังอยู่ในเรื่องของการหารอยู่วันนี้จะเป็นการหารจำนวนนับกับจำนวนนับที่มันไม่ลงตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำการหารแบบนี้กันเลยค่ะให้นักเรียนนะคะหยิบแบบฝึกทักษะขึ้นมาค่ะแล้วเปิดไปหน้าที่แปดสิบสี่ได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนเปิดมาหน้าที่แปดสิบสี่แล้วนะคะนักเรียนก็จะเจอแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสอง ค่ะแสดงวิธีหาผลหารนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะสามหารด้วยแปดนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่าโจทย์ของเราไม่มีจุดทศนิยมเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้มันจะหาคำตอบอย่างไรก่อนอื่นเลยนะคะให้นักเรียน ตั้งหารยาวค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาแปดไว้ข้างหน้านะคะแล้วก็เอาสามไว้ข้างในแบบนี้ค่ะแล้วทำการหารเลขแบบปกติเลยค่ะ แปดไปหารสามได้ไหมคะไม่ได้เราก็ใส่ศูนย์ข้างบนเลขสามค่ะต่อไปมันไม่มีเลขอะไรแล้วใช่ไหมคะให้เราทำดังนี้ค่ะ ให้เราเติมจุดข้างบนนี้ค่ะคำตอบนะคะแล้วเติมศูนย์ด้านล่างแบบนี้นะคะอ่ะ ถ้าคุณครูจะเติมจุดข้างบนแบบนี้คุณครูจะต้องเติมศูนย์ข้างล่างลงไปด้วยแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นแปดอะไรได้สามสิบคะ ไม่มีใกล้เคียงสุดเลยคือแปด สาม ยี่สิบสี่ค่ะลบกันก็จะเหลือเศษหกค่ะทีนี้พอเหลือเศษหกแล้วตัวถัดไปคุณครูก็ไม่มีให้ดึงลงมาอีกแล้วถูกไหมคะ แต่นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าถ้านักเรียนใส่จุดตรงนี้แล้วนะคะนักเรียนสามารถเติมศูนย์ได้เรื่อยๆเลยค่ะ จากหกเฉยๆนะคะคุณครูก็จะเติมศูนย์เข้าไปได้เลยค่ะกลายเป็นหกสิบแบบนี้ได้เลยค่ะ นะคะเราจะเติมศูนย์เข้าไปได้เรื่อยๆเลยถ้าเกิดว่าเราเติมจุดแล้วนะต่อไปแปดอะไรได้หกสิบคะ ไม่มีใกล้เคียงสุดเลยแปด เจ็ด ห้าสิบหกนะคะลบกันเหลือเศษสี่ค่ะพอเหลือเศษสี่แล้วใช่ไหมคะคุณครูบอกว่าให้เติมอะไรได้เลยคะ เติมศูนย์ได้เลยเราก็เติมศูนย์ตรงนี้ได้เลยค่ะเป็นแปดอะไรได้สี่สิบคะ แปด ห้า สี่สิบเราก็จะใส่ห้าข้างบนค่ะ ใส่สี่สิบข้างล่างลบกันเหลือเศษศูนย์ค่ะพอเหลือเศษศูนย์แล้วเราก็จะสามารถตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะเราก็จะตอบได้เลยค่ะคำตอบของเราอยู่ข้างบนค่ะ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ค่ะนี่คือคำตอบนะคะเราก็มาตอบข้างล่างเลยค่ะ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะยี่สิบสองหารด้วยสี่ค่ะ ตั้งหารเหมือนเดิมค่ะ หารยาวนะคะ สี่อยู่ข้างหน้าค่ะ ยี่สิบสองอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ หารเลขปกติก่อนค่ะ สี่หารสองได้ไหมคะ ไม่ได้ใส่ศูนย์ค่ะ เลื่อนมา สี่อะไรได้ยี่สิบสองคะ ไม่มี มีใกล้เคียงที่สุดเลย นั่นคือ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่ห้าข้างบนค่ะ ใส่ยี่สิบข้างล่าง ลบกันเหลือเศษสองค่ะ ต่อไปมันไม่มีให้ดึงอะไรแล้วใช่ไหมคะ ตัวถัดไปไม่มีแล้วถูกไหม แล้วโจทย์ของเราก็ไม่ใช่ทศนิยม เราก็เติมศูนย์ตรงนี้ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูบอกแล้วว่าให้เราไปเติมจุดข้างบน ข้างๆเลขห้านี่ค่ะ แล้วเราก็สามารถเติมศูนย์ข้างล่างตรงนี้ได้เลย กลายเป็นยี่สิบเลยค่ะ สี่อะไรได้ยี่สิบคะ สี่ ห้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นใส่ห้าข้างบนเหมือนเดิมค่ะ ใส่ยี่สิบข้างล่างลบกันเหลือเศษศูนย์ค่ะ พอมันเป็นเศษศูนย์แล้วเราก็จะสามารถตอบได้เลยค่ะ คำตอบของเราอยู่ข้างบนเหมือนเดิมค่ะ ตอบอะไรคะ ห้าจุดห้า ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสองของเราจะตอบได้ว่า ห้าจุดห้า ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ยี่สิบหก หารด้วยแปดนะคะ ตั้งหารยาวเหมือนเดิมเลยค่ะ แปด อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ ยี่สิบหก อยู่ข้างในแบบนี้ค่ะ หารทีละตัวค่ะ แปด หารสองได้ไหมคะ ไม่ได้ ใส่ศูนย์เลยค่ะ ขยับมาเป็นสองตัวค่ะ แปด อะไรได้ยี่สิบหกคะ ไม่มี แต่ว่ามีใกล้เคียงที่สุดเลย นั่นคือ แปด คูณสาม ได้ ยี่สิบสี่ เราจะใส่สามข้างบนค่ะ ใส่ ยี่สิบสี่ ข้างล่างนะคะ ทำการลบกันเหลือเศษสองค่ะ พอเหลือเศษสองแล้วใช่ไหมคะ ตัวถัดไป เราก็ไม่มีให้ดึงแล้วถูกไหม คุณครูบอกว่าให้ทำไงคะ ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ ใส่จุดตรงไหนคะ ตรงคำตอบข้างบนนี้นะคะ หลังเลขสามเราเติมจุดเลยค่ะ พอเราเติมจุดปุ๊บ เราเติมศูนย์ข้างล่างได้เลย กลายเป็นยี่สิบเลยค่ะ แปดอะไรได้ยี่สิบคะ ไม่มีถูกไหมคะ ใกล้เคียงที่สุดเลยคือ แปด สอง สิบหก เราก็จะใส่สองข้างบนค่ะ ใส่สิบหกข้างล่างนะคะ ทำการลบกันเหลือเศษสี่ค่ะ พอเหลือเศษสี่แล้วใช่ไหมคะ ตัวถัดไปไม่มีให้ดึง แต่คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราใส่จุดตรงนี้แล้วเราสามารถเติมอะไรได้เลยคะ เติมศูนย์ต่อไปได้เรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเติมศูนย์ข้างๆเลขสี่เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นสี่สิบค่ะ แปดอะไรได้สี่สิบคะ แปดคูณกับห้าใช่ไหมคะ ได้สี่สิบ เพราะฉะนั้นข้างบนคือห้าค่ะ ข้างล่างคือสี่สิบ ลบกันเหลือเศษศูนย์ค่ะ พอเหลือเศษศูนย์แล้วเราก็จะสามารถตอบได้เลยค่ะ คำตอบของเรานะคะ อยู่ข้างบนเหมือนเดิมค่ะ ตอบอะไรคะ สามจุดสองห้า ค่ะ เราก็มาตอบข้างล่างได้เลยนะคะว่า สามจุดสองห้า ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นั่นคือ สิบเอ็ด หารด้วย ยี่สิบ นะคะ ตั้งหารยาวเหมือนเดิมเลยค่ะ ยี่สิบ ไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด ไว้ข้างในค่ะ หารเลขทีละตัวเลยค่ะ ยี่สิบ หารหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้ใส่ ศูนย์รอไว้ค่ะ ยี่สิบ มาหาร สิบเอ็ด ได้ไหมคะ ไม่ได้อีกแล้วนะคะ ก็เติมศูนย์ไว้เลยค่ะ ทีนี้พอหมดตัว แล้วใช่ไหมคะ หมดตัวแล้ว หมดตัวที่จะหาตัวถัดไปแล้วให้ทำไงคะ ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ได้เลยนะคะ คุณครูจะใส่จุดข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วเติมศูนย์ข้างล่างได้เลยนะคะ ยี่สิบ อะไรได้หนึ่งร้อยสิบมีไหมคะ ไม่มีแต่ใกล้เคียงที่สุดเลยนั่นคือ ยี่สิบ คูณ ห้า ค่ะ ได้หนึ่งร้อยนะคะ ลบกันก็จะเหลือเศษสิบค่ะ พอเหลือเศษสิบแล้วตัวถัดไปมันไม่มีให้ดึงใช่ไหมคะ แต่คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราเติมจุดแล้วเราสามารถใส่อะไรได้เลยคะ ใส่ศูนย์ลงไปได้เลย เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยค่ะ ยี่สิบ อะไรได้หนึ่งร้อยคะ ยี่สิบห้า ได้หนึ่งร้อยใส่ห้าอีกค่ะ ข้างล่างหนึ่งร้อยลบกันเหลือ ศูนย์ได้เลยนะคะ พอลบกันเหลือศูนย์แล้วเราก็จะได้คำตอบแล้ว คำตอบของเราก็คือข้างบนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบได้เลยค่ะว่า ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ เราก็มาตอบข้างล่างได้เลยค่ะ ศูนย์จุดห้าห้า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ห้ากันต่อเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เจ็ดสิบสี่ หารด้วย สิบหก ค่ะ เราก็ทำการตั้งหารเหมือนเดิมค่ะ เอา สิบหก ไว้ข้างหน้านะคะ แล้วเอา เจ็ดสิบสี่ ไว้ข้างในแบบนี้ค่ะ แล้วทำการหารเลขแบบปกติเลยค่ะ สิบหก ไปหารเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ก็ใส่ ศูนย์เลยค่ะ ต่อไป สิบหก หาร เจ็ดสิบสี่ ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ ใกล้เคียงที่สุดเลยนั่นคือ สิบหก คูณกับ สี่ ใช่ไหมคะ กลายเป็น หกสิบสี่ สิบหก คูณ สี่ ค่ะ กลายเป็น หกสิบสี่ แบบนี้นะคะ ลบกันก็จะเหลือเศษ สิบ ค่ะ พอเหลือเศษสิบแล้วตัวถัดไปมันไม่มีให้ดึงแล้วถูกไหมคะ ทำยังไงนะ ให้ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ได้เลย ใส่จุดตรงไหนคะ ข้างบนตรงนี้นะ หลังเลขสี่ตรงนี้เลย อ่ะ คุณครูก็จะใส่จุดตรงนี้ พอใส่จุดแล้วเราสามารถเติมศูนย์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ กลายเป็น หนึ่งร้อยค่ะ สิบหก อะไรได้หนึ่งร้อยคะ ไม่มีแต่ว่ามีใกล้เคียงที่สุดเลยนั่นคือ สิบหก คูณกับ หก ค่ะ สิบหก คูณ หก เป็น เก้าสิบหก นะคะ ลบกันก็จะเหลือเศษ สี่ ค่ะ พอเหลือเศษสี่แล้วตัวดึงไม่มีใช่ไหมคะ แต่คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราเติมจุดตรงนี้แล้ว เราสามารถใส่ศูนย์ได้เลย เพราะฉะนั้นคุณครูจะใส่ศูนย์เลยนะคะ กลายเป็นหกอะไร สิบหกอะไรได้ สี่สิบคะ สิบหก สอง ใช่ไหมคะ สิบหก สอง เป็น สามสิบสอง ค่ะ ลบกันเหลือเศษ แปด ค่ะ เสร็จแล้วพอจุดไปแล้วเราก็ใส่ศูนย์ได้เลยค่ะ กลายเป็น แปดสิบ ค่ะ สิบหก อะไรได้ แปดสิบ คะ สิบหก ห้า ได้ แปดสิบ ค่ะ ลบกันก็เหลือ ศูนย์ พอดีเลยนะคะ พอเหลือศูนย์แล้วเราก็จะสามารถตอบได้เลยค่ะ คำตอบเหมือนเดิมค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ คำตอบของเรา อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขีดเส้นก่อนนะ อ่ะ คำตอบของเราอยู่ข้างบนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะตอบได้เลยค่ะว่า สี่จุดหกสองห้า นะคะ คำตอบมาตอบข้างล่างเลยค่ะ สี่จุดหกสองห้า ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หกกันต่อเลยค่ะ ข้อที่หกนะคะ สี่สิบห้า หารด้วย สิบสอง ค่ะ ตั้งหารยาวเหมือนเดิมเลยค่ะ สิบสอง อยู่ข้างหน้านะคะ แล้ว สี่สิบห้า อยู่ข้างในแบบนี้ หารเลขปกติเลยค่ะ สิบสอง หารสี่ ได้ไหมคะ ไม่ได้ใส่ ศูนย์ ค่ะ ต่อไป สิบสอง อะไรได้ สี่สิบห้า คะ ไม่มีแต่ว่ามีใกล้เคียงที่สุดเลย นั่นคือ สิบสอง สาม สามสิบหก ค่ะ ลบกันก็จะเหลือเศษ เก้า นะคะ ทีนี้ตัวถัดไปไม่มีอะไรให้ดึงลงมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เราเติมจุดแล้วใส่ศูนย์ได้เลย เติมจุดข้างบนนี้นะคะ ข้างบนคำตอบหลังเลขสามอ่ะ คุณครูก็จะเติมจุดข้างบนหลังเลขสามค่ะ แล้วเติมศูนย์ข้างๆเลขเก้าได้เลยนะคะ กลายเป็น เก้าสิบ ค่ะ สิบสอง อะไรได้ เก้าสิบ คะ ไม่มี แต่ว่ามีใกล้เคียงที่สุดเลย นั่นคือ สิบสอง เจ็ด นะคะ เป็น แปดสิบสี่ ค่ะ เราก็ใส่เจ็ดข้างบนนะคะ ใส่ แปดสิบสี่ ข้างล่าง ลบกันก็จะเหลือเศษ หก ค่ะ ทีนี้พอเหลือเศษหก ไม่มีตัวดึงอีกแล้ว แต่ว่าเราสามารถใส่อะไรได้เลยคะ ใส่ศูนย์ได้เลย เพราะว่าเราใส่จุดไปแล้วนะคะ สิบสอง อะไรได้ หกสิบ คะ สิบสอง ห้า หกสิบ เราก็ใส่ห้าข้างบนค่ะ ใส่หกสิบ ข้างล่างลบกันเหลือเศษ ศูนย์ค่ะ พอเหลือเศษศูนย์ปุ๊บ เราก็จะตอบได้เลย คำตอบของเราข้างบนเหมือนเดิมค่ะ สามจุดเจ็ดห้า ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราก็มาตอบได้เลยค่ะว่า สามจุดเจ็ดห้า ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดกันเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ สิบห้าหารด้วยหนึ่งร้อยค่ะ มาเลยค่ะ ตั้งหารเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งร้อยอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็สิบห้าอยู่ข้างในค่ะ หารเลขปกติเลยค่ะ หนึ่งร้อยอะไรได้หนึ่งมีไหมคะ ไม่มีใส่ศูนย์ลงไปได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยอะไรได้สิบห้ามีไหมคะ ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมศูนย์ลงไปอีก ตัวถัดไปมันไม่มีแล้วถูกไหม ให้ทำยังไงนะคะ ให้ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ได้เลย ใส่จุดตรงคำตอบตรงนี้ข้างบนนะคะอ่ะคุณครูก็จะเติมจุดตรงนี้ค่ะ แล้วใส่ศูนย์ข้างๆเลขห้าได้เลยนะคะ กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ หนึ่งร้อยอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะ ไม่มีแต่ว่ามีใกล้เคียงที่สุดเลย นั่นคือหนึ่งร้อยคูณหนึ่งได้หนึ่งร้อยค่ะ ลบกันเหลือห้าสิบนะคะ พอเหลือห้าสิบแล้วนะคะ คุณครูบอกว่าถ้าเราเติมจุดทศนิยมตรงนี้แล้ว เราสามารถเติมศูนย์ลงไปได้เลยนะคะ คุณครูก็จะเติมศูนย์เข้าไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยอะไรได้ห้าร้อยคะ หนึ่งร้อยคูณห้าได้ห้าร้อย คุณครูก็จะใส่ห้าข้างบนค่ะ ใส่ห้าร้อยข้างล่างแบบนี้นะคะ ลบกันก็จะเหลือศูนย์พอดีเลยค่ะ พอเหลือศูนย์แล้วนะคะ เราก็จะสามารถตอบได้เลยค่ะ นะคะคำตอบก็อยู่ข้างบนนี้ค่ะ จะก็จะตอบได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ มาตอบข้างล่างเลยค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ ต่อไปข้อที่แปดตรงนี้นะคะ ข้อที่แปดตรงนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำเป็นการบ้านค่ะ หนึ่งข้อนะคะ ให้นักเรียนลองทำเองนะ ก็ตั้งหารแบบปกติเลยค่ะ หารยาวนะคะ ถ้าหารไม่ได้เติมจุดแล้วใส่ศูนย์ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ